หมู่บ้านแม่กาหัวทุ่ง หมู่ที่12 ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ชาวบ้านได้ประสบปัญหาน้ำประปาขุ่น มีสีแดงโคลน ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ไม่สามารถซักผ้าได้ ไม่สามารถใช้น้ำประปาทำครัวเรือนได้ ยังไม่ได้รับการแก้ไข
น้ำขุ่นมันก็ ซักไม่ได้ซักผ้าไม่ได้อะใส่เครื่องก็ไม่ดีอะเครื่องเป็นไอ้นี่สนิม สนิมกินเครื่อง เออ เอาน้ำที่รองไว้มาซัก
อ๋อเวลาน้ำขุ่นนะก็ซักผ้าไม่ได้เนาะหนึ่งซักผ้าไม่ได้ เอาน้ำมาอาบอะไรก็ไม่ได้ถ้ามันขุ่นนะ ทำให้ผ้ามันเป็นเหลืองๆนะ ซักผ้าขาวไม่ได้
จากการสำรวจหมู่บ้าน ได้พบถังเก็บน้ำขนาดใหญ่สองแห่งในหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านได้สร้างขึ้นเพื่อกรองน้ำ
ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ดึงจากประปาส่วนภูมิภาคจากในพะเยามาในเมืองมา แล้วก็แต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงไปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ทำเรื่องจากน้ำใช้น้ำประปาจากบนอ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำมาอีกสายหนึ่งแต่ยังตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงดำเนินการ